สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปรีวิวอาหารนะครับ หรือว่าบุฟเฟ่ใบหยกนั่นเองนะครับผมราคาหลักร้อยนะครับวิวหลักล้านเลยนะครับ ใจกลางกรุงเทพเลยนะครับ ซึ่งตึกใบหยกนะครับจะมีตึกใบหยกหนึ่งแล้วก็ตึกใบหยกสองนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะพาไปที่ตึกใบหยกสองซอยราชปรารภนะครับ เขตราชปรารภราชเทวีกรุงเทพครับผม ใครที่อยากออกไปทานอาหารทะเลสดๆนะครับ ไม่อยากขับรถไปไกลต้องไปที่ใบหยกบุฟเฟ่ได้เลยนะครับ ที่ห้องอาหาร Bangkok Sky ชั้นที่ เจ็ดสิบแปด นะครับ โรงแรมใบหยกสกายตึกใบหยกสองนะครับ ต้องย้ำว่าเป็นตึกใบหยกสองนะครับ อันนี้เราก็มารออาต่อคิวซื้อตั๋วนะครับที่ ticket counter นะครับผม และอยากจะบอกว่านะครับใบหยกบุฟเฟ่เนี้ยไม่ได้มีแต่อาหารซีฟู้ดนะครับ ยังมีพวกอาหารนานาชาติให้คุณเลือกมากกว่าประมาณ ห้าสิบ รายการเลยนะครับผม ราคาก็ตั๋วก็จะอยู่ประมาณ แปดร้อยเก้าสิบ บาทต่อคนนะครับผมสามารถจองล่วงหน้าหรือว่าเราไปซื้อตั๋วที่เคาน์เตอร์ที่ผมเกริ่นมาตะกี้นะครับ ที่เป็นภาพวิดีโอตะกี้นะครับผม นอกจากนี้นะครับก่อนไปทานอาหาร สามารถไปทานอาหารได้เวลาที่เขากำหนดนะครับ แต่ว่าเราสามารถไปชมวิวได้ก่อนนะครับเนี่ยครับวิว สำหรับวิวนะครับ เราสามารถชม ทัศนียภาพนะครับของกรุงเทพมหานครบนตึกสูงได้เลยนะครับ ตึกนี้สูงเฉียดฟ้าเลยก็ได้นะครับ สำหรับจุดชมวิวนะครับ มีชั้นที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ยังมีมุมให้ถ่ายรูปอีก มากมายนะครับ ไปลงโซเชียลได้เลยนะครับสำหรับจุดชมวิวนะครับ ยังมีดาดฟ้านะครับ ซึ่งเป็นพื้นหมุนเนี่ยครับ อันนี้เป็นพื้นหมุนนะครับ มันจะหมุนตลอดเวลานะครับ ที่ชั้น แปดสิบสี่ นะครับ คือเรายืนอยู่เฉยๆนะครับ แล้วพื้นมันจะหมุนไปรอบๆเป็นวงกลมอะครับ อันนี้คือสวยงามมากเลยครับ ในเวลาค่ำคืน บรรยากาศก็ดีครับเนี่ยครับ มองไปวิว แต่ว่าอาจจะมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มีรั้วกั้นนิดนึงนะครับ เขากลัวคนตกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าถามว่าวิวสวยไหมสวยมากครับ อากาศก็ดีครับผม มาชมวิวมาทานอาหารได้นะครับ ที่บุฟเฟ่นะครับผม อันนี้เราจะให้ชมวิวไปเรื่อยๆเลยนะครับ จากนี้นะครับเราก็จะมาดูว่าอาหารมีอะไรกันบ้างนะครับผม อันนี้เป็นอาหารญี่ปุ่นนะครับผม จริงๆมันมีหลายอย่างนะครับ แต่ผมก็เดิน อ้อมๆไปนะครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็นไข่ข้น ถ้าไม่จำไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นไข่ข้น แล้วก็เป็นไข่พวกทรงเครื่องครับ จะมีพวกอาหารทะเลมีกุ้งมีหมึกอยู่ด้วยนะครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับ อันนี้อร่อยมากนะครับ ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวนะครับ คล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยว แต่ว่าอร่อยมากครับผม ชาบูนั่นเองนะครับ ชาบู อันนี้คือถ้าใครมาแล้วไม่ทานตรงนี้ถือว่าพลาดนะครับผม อันที่เห็นนี่ก็คือจะเป็นพวกหอยนางรมสดๆเลยนะครับ หรือว่าจะเอามายำก็ได้เนี่ยครับ เขาจะมียำให้ ถ้าใครไม่กินสดก็จะมียำสุก มีพวกกุ้งย่าง อาหารทะเลนี่เพียบครับผม เนี่ยครับ มีหอย มีกุ้ง มีหมึกนะครับ เขาจะย่างให้เลย ถ้าเราต้องการมากน้อยเท่าไหร่ เราก็แจ้งเขาได้นะครับ แจ้งพนักงานได้ แล้วก็กินได้ไม่อั้นเลยนะครับผมใครจะกินกี่รอบก็ได้ แต่ว่าให้อยู่ในเวลาที่จำกัดนะครับผม อันนี้นะครับ <laughs> ก็เป็นอาหารญี่ปุ่นที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นพวกข้าวปั้นนะครับ พวก เขาเรียกว่าอะไรนะ ปลาดิบนะครับ พวกซาชิมิ พวกวาซาบิ ซอสโยสุ อะไรพวกนี้นะครับ เราสามารถแบบเลือกทานได้ตามใจชอบเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกสำหรับคนที่กินคลีนนะครับ ก็จะเป็นพวกผักอะไรอย่างเงี้ย พวกผัก พวก สลัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สามารถทานได้ จากนั้นเราก็มาต่อกันพวกของหวานนะครับ ของหวานก็จะมีหลายชนิดนะครับ มีขนมเนี่ยครับ มีขนมไทยๆเลย ผมก็จำชื่อไม่ได้เพราะมันมีหลายชนิด แต่ว่าให้ดูไปเรื่อยๆเลยครับ แต่ถามว่าอร่อยไหม คืออร่อยมาก คือ <laughs> แน่นท้องมาก กินแบบ กินแบบสุดๆมากผม อันนี้เป็นพวกเค้กช็อกโกแลตนะครับผม นี่ครับ ก็ดูไปเรื่อยๆเลยนะครับ พอทานพวกขนมเสร็จนะครับ ก็จะมีพวกของหวานนะครับ มีลอดช่อง มีพวกฟักทอง มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มาต่อพวกไอติมอะไรอย่างเงี้ย ถ้ายังไม่อิ่มนะครับ สามารถกินต่อได้ อาหารไม่ใช่แค่อาหารไทยนะครับ มีอาหารนานาชาตินะครับ มันจะเป็นวงกลม เราสามารถเดินรอบวงกลมนั้นได้เลยนะครับ ชอบร้านไหนก็ทานร้านนั้นนะครับผม นี่ของโปรดผมข้าวเหนียวทุเรียนนะครับ ไม่ใช่ข้าวเหนียวมะม่วงอย่างเดียวนะครับ เนี่ยอันจานเล็กๆนี่ก็คือข้าวเหนียวทุเรียนครับผม อันนี้เราก็มาทานกันได้แล้วนะครับ ก็ อันนี้จะเป็นพวก ผัดไทยนะครับ ผัดไทยกุ้งมันกุ้งนะครับ เนี่ยครับ ชาบูผม แล้วก็จะเป็นพวกสเต็กนะครับ สเต็กก็จะมีสเต็กหมูไก่ปลานะครับ สามารถเลือกได้ เป็นพวกวาซาบิ อันนี้เป็นยำหอยนางรมครับผม อันนั้นเป็นพวกปลาดิบนะครับผม ไข่ข้น อันนี้เอามาทุกอย่างเลยนะครับ เพราะว่าชอบกินทุกอย่างเลยนะครับผม บรรยากาศนะครับ อันนี้จะเป็นของหวานนะครับ เนี่ยครับ ข้าวเหนียวทุเรียนของโปรดผมเลยนะครับผม สุดๆ แล้วก็ต่อด้วยผลไม้นะครับ ผลไม้ก็มีทุกอย่างเลย ถ้าเราจะกินกินแบบไม่อั้นเลยนะครับผม ครับสำหรับเวลาเราทานเสร็จแล้วเราก็มาชมวิวอีกหนึ่งรอบนะครับ ก่อนกลับได้แล้วครับ มาถ่ายรูปหาเช็คอินได้นะครับ เพราะว่ามันมีหลายชั้นนะครับ ให้เราชมวิวนะครับสำหรับบุฟเฟ่นะครับ เขาจะให้ทาน สองชั่วโมงเต็มๆเลยนะครับ มีหลากหลายสไตล์ดังที่เราเห็นนะครับ มีทั้งเครื่องดื่มแล้วก็อาหารคาวหวานนะครับ เขาจะเปิดให้เราเข้าไปทานตั้งแต่เวลาห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มนะครับ เพื่อให้ได้สัมผัสกับบรรยากาศนะครับ ก็จะมีห้องอาหารก็จะเขาจะตัดโต๊ะนะครับ ให้ติดริมกระจกเลยนะครับ ให้เรามองเห็นด้านล่างวิวมหานครนะครับผม ซึ่งเขาเรียกว่าเป็น new normal เลยก็ได้นะครับ มาที่นี่ผมว่ารับรองว่าประทับใจจริงๆนะครับ อาหารอร่อยบรรยากาศดีนะครับผมสำหรับอาหารนะครับ ไม่ได้มีแค่อาหารไทยๆนะครับ อาหารที่ผมกล่าวมาตอนแรกนะครับ ยังจะมีพวกอาหารอิตาเลียนนะครับ ที่ถูกปากคนไทยเลย เช่นพวกสเต็กพาสต้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พวกน่องสเต็กนี่ก็จะมีน่องมี หมูไก่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ผัดกระเทียมพริกแห้งอะไรอย่างเงี้ย พาสต้าอะไรคาโบนาร่าโรยด้วย เบคอนอะไรเสิร์ฟคู่กับขนมปังกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลยนะครับ สามารถมาชมมาทานได้นะครับผม เครื่องดื่มก็ผมไม่ได้ถ่ายมาแต่ว่าก็จัดเต็มเหมือนกันนะครับ มีทั้งแบบ โซนน้ำต่างๆนะครับ เป็นโซนน้ำสมุนไพรนะครับ พวกกระเทียมกระเทียมเอ้ย กระเจี๊ยมนะครับผม เก๊กฮวยนะครับ น้ำผลไม้เช่นลิ้นจี่น้ำส้ม ผลไม้รวมน้ำอัดลมอะไรอย่างเงี้ยยังมีชาเขียวต่างๆนะครับผม ถือถือว่าครบนะครับ งานนี้ได้ทั้ง ความสุขทางใจแล้วก็ความสุขทาง ท้องนั่นเองนะครับผมอิ่มท้อง